สวัสดีครับผม สวัสดีสำหรับ FC ทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมวิดีโอคลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ พบกัน ที่สาขา2ครับ ผมพี่แซควีรัมย์คนเดิมครับผม มาเจอกันอยู่ที่ร้านตีมีตังแท็กเตอร์นะครับผม ร้านตั้งอยู่ที่หมู่บ้านศรีชวาตำบลปะไตรินอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศหนองกี่ ห่างตัวอำเภอประมาณ9 กิโลเมตรนะครับผมที่นี่ก็ จำหน่ายรถแท็กเตอร์มือสองทุกชนิด รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นนะครับ แล้วก็ รถเกี่ยวรถข้าวรถแมคโคร6ล้อ10ล้อนะครับผม มีให้บริการตลอดนะครับผม วันนี้ก็มาอัปเดตที่สาขา2นะครับ ช่วงกลางเดือน สิงหาคมนะครับผม พบกันแน่นอนครับโปรโมชั่นสุดพิเศษ ราคาสุดเร้าใจนะครับผม เริ่มกันที่คันแรกเลยนะครับ คูโบต้า M 5000 M 5000 SU มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดีน่าแล้วก็ผ่านหลัง คันนี้ก็จาก203,000ก็เอาไป200,000เพิ่มเหมือนกัน คูโบต้า M 5000เราจะมีอยู่2คันนะครับ2คัน3คัน มี3คัน คันนี้จัดราคาพิเศษเลยเอา200,000ใครเร็วใครได้เลยครับคันนี้ ยางสวยเลย ถ้าได้หาอยู่ไม่ควรพลาดครับ ด้านหน้าผ่านหลัง200,000 บาท ส่งฟรี300 กิโลเมตร ถัด มาคันนี้ก็เป็นยันมานะครับ ยันมา EF 494T นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์4สูบ 49 แรงม้านะครับ มาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลัง จาก 220,000 บาทนะครับผม วันนี้ลดพิเศษไปเลย วันนี้ จาก 220,000 วันนี้เอาไป 199,000 บาท
199,000 บาท
ด้านหน้าผ่านหลัง ยันมา 49 แรง รถปี 55 ครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมคันนี้ เป็นโฟร์วิวขับเคลื่อน4ล้อ โอ้ 199,000 บาท ส่งฟรี300 กิโลเมตรของแถม5รายการเหมือนเดิมครับน้ำอัดลม1ลัง เบียร์1ลัง ข้าวสาร1กระสอบ สำหรับราคา 100,000 บาทขึ้นก็มีของแถมให้เหมือนเดิม5รายการนะครับไม่ว่าจะเป็นเบียร์1ลังน้ำอัดลม1ลังนะครับ ข้าวสาร1กระสอบน้ำเปล่า10แพ็คแล้วก็ผลไม้1ถุงนะครับผม ถัดมา International 54 แรง คันนี้ตัวรถกับใบดัน 89,000 บาท
89,000 บาท
ใช้งานได้ปกติ ถัดมา ตัวนี้ก็จะเป็นคูโบต้า L2202 ตัวนี้จะเป็น L2202 DT มาตัวเปล่าครับคันนี้ คันนี้เอาไปจาก 30,000 เอาไป 25,000 พอ
25,000 สองเท่าครับ
คันที่2เพลา คันนั้นเพลาเดียว22เหมือนกัน คันหนึ่ง01คันหนึ่ง02คันนี้เป็นพี่คันนั้นเป็นน้อง คันนั้น คันนั้น limited ไอ้คันนี้ limited คันนั้น limited edition ว่ารถ อย่าให้ไฟตาตามกันเด้อ ประลองความแรงกันครับ ระหว่าง2201กับ2202ตัวนี้2201เป็น limited เฉยๆแต่ตัวนั้น2202เป็นlimited edition ไฟตาหอยกันมาเนาะ อย่าว่าตาแตกเด้อ เฮ้ยว่าแตกว่ะ ได้ เอาลองดูครับ มาดูที่เกียร์หนึ่งเท่ากันเกียร์หนึ่งเท่ากัน เกียร์สอง เลี้ยงคันเร่งด้วยครับเลี้ยงคันเร่งด้วยเลี้ยงคันเร่งด้วยอย่าให้ดับนะครับ โอ้ ว่าแรงว่ะเฮ้ย พอตาแตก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  โอเคสูสีสูสี คันนี้ 25,000 คันนี้ 39,000
แตกเลย
ป๋าหน่อย อ่ะ น้องก็อย่าไปใกล้ๆป๊า
ไคโอติ คันนี้เพิ่งมา ถึงเมื่อวาน ไคโอติ EX 50 50แรง เครื่องยนต์4สูบ เป็นเกียร์ shuttle เหมือนคูโบต้า L4708 มาพร้อมอุปกรณ์ดันหน้าผ่านหลังโรตารี่นะคันนี้3ชิ้นไปเลย ใจว่าจะขายสัก199,000อ่ะ แต่วันนี้จัดพิเศษเอาลดไป20,000เลย
เหลือ 179,000
179,000 บาท สวยเดิมทั้งคันเลยคันนี้ โอ้เป็นรถคันแรกนะผมสตาร์ท ให้ดู แต่สรุปแล้วหากุญแจไม่เจอ นั่นไง เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเอาเลย อุปกรณ์3ชิ้นด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่ เอาไป 179,000ส่งฟรี300 โล โอ้โห มันแรงนะเนี่ยไอทิศ สวยเดิมเลยคันนี้ ยางสวย4เส้นเลย เอาไปพร้อมลุยงานทำเงิน 179,000ส่งฟรี300 โลของแถม5รายการเหมือนเดิมครับ ไคโอติ EX 50ด่วนเลยครับคันนี้ ด่วนเลยนะ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังครับเป็นเกียร์ shuttle ด้วย8เกียร์12เกียร์เดินหน้า12เกียร์ถอยหลัง สนใจโทรมาครับ 0803839789 0840483799 และอีกหนึ่งเบอร์ครับ 0991641255 ครับ เดี๋ยวเจอกันข้างใน
L26
ตอนนี้ L2605 ตัวเปล่า โฟวินขับเคลื่อน4ล้อ ขายสัก 60,000ก็พอไป
60,000
เป็น2เพานะ 60,000 บาทตัวเปล่ารับเองนะครับลูกค้า ราคานี้ ไม่ได้ส่ง รับเองใช้งานได้ปกติ อันนี้ เอาไป 20,000 ไม่มีทะเบียน
20,000
ตามสภาพ
โคโรล่า
เผื่อใครจะเอาไปทำอะไร
เกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดา เอาติด ไม่มีทะเบียนครับ 20,000 บาท
มันเป็นยังไงครับตัวนี้
เดิมทีมันเป็นแท็กซี่
แท็กซี่อ๋อ
ใช่ แท็กซี่ปลดป้าย
เครื่องมันยังใช้ได้อยู่ไหมครับ
เครื่องมันน่าจะต้องได้เช็คครับ
ต้องไปเช็คเครื่องก่อน
ใช่ แล้วก็คันนี้ อีซูซุทูเปอร์คันนี้มีทะเบียน
ทูเปอร์
คันนี้บอกขายไว้เท่าไหร่นะตัวเล็ก 80,000ใช่ไหม คันนี้เอาขายไป 70,000พอ
70,000
ครับ ก่อนจอดใช้งานได้ปกติ
อันนี้ก็
อันนี้ยางรั่วเฉยๆเป็นโฟร์วีลขับเคลื่อน4 ล้อ
ขับเคลื่อนสี่ล้อ
แล้วก็คันนี้ 15,000ไม่มีทะเบียน เครื่องไม่ติดตามสภาพ
NV
NV
15,000 ไม่มีทะเบียน
ครับ ครับ
เครื่องเป็นยังไงนะครับ
เครื่องจอดนานครับ ต้องเอาไปเช็คเอาแหละ
เคยขับอยู่ไหมตัวนี้ ยังเลย
ตีเทิร์นมาแบบสภาพนี้เลย แล้วก็ขายสภาพนี้เลย
ครับ
คันนี้ก็26แรง ตามสภาพนี้ก็เอาไป 15,000
15,000
ต้องเอาไปเช็คเอา เครื่องไม่ติด26แรงเผื่อใครหาอะไรหาคานหน้าหาเกียร์หาเฟืองท้าย หาฝาไฮนะครับ คุ้มซื้อว่าสุดคุ้มแหละราคานี้ หรือว่าใครต้องการแยกอะไรก็ทักมาครับ อยากได้ตัวไหนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็โฟล์คลิฟต์ 1.8 ตันนิสสัน คันนี้น่าจะได้เช็คคาบู 50,000
50,000
ครับเป็นเครื่องเบนซิน
เบ็ดเสร็จ
เครื่องเบนซินเกียร์ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้
อันนี้เคยขับอยู่ไหมครับ
เคยใช้งานอยู่ครับ แล้วคาบู ตัวนี้ได้เช็คคาบูคาบูมีปัญหา
ครับ
ครับ เดิมทีผมซื้อมาน่ะ ซื้อมาเป็นเก่านอกนะตอนนั้น
50,000 บาท
ใช่ 50,000 บาทเอาไปเลย รถเบนซ์เขาวที่แล้วบอกว่าเท่าไหร่แ80,000ใช่ไหม100,000ใช่ไหม
100,000ค่ะ
<laughs> รถเบนซ์เอาไป 90,000ไป
90,000
จอดไว้เสียดายของ
เขาเรียกรุ่นอะไรครับตัวนี้
เดี๋ยว W 2280ใช่ไหม S 280
280
เป็นเขาเรียกว่าตัว ท้ายประวัน
S280
S 280ครับ
90,000
90,000 บาทพร้อมใช้งานครับ
ดีมาก
พี่เคยขับมาทำงานนะ
ตัวนี้ KS 100แรง อันนี้ก็พร้อมใช้งาน 70,000 บาท
70,000 บาท
ครับ
มีเล่มไหมครับ
เล่มทะเบียนพร้อมครับภาษีปี67 ภาษีเพิ่งขาด
เล่มพร้อม ภาษียังไม่ขาด
ยังไม่ขาดใช่ไหม
ครับ
โอเค 70,000ใช้งานได้ปกติเลยคันนี้
70,000
แล้วก็ดัม5 คิว110แรง คันนี้เล่มพร้อม คันนี้จาก180,000เราไป150,000พอ
150,000
F หลังนะตัวนี้ F หลังเครื่องดี เครื่องผู้ฟิตใหม่คัสซีสวย กระบะ5คิว เล่มพร้อม คันนี้เพิ่งฟิตใหม่สดๆร้อนๆเลยครับ เมื่อประมาณสัก4 เดือนที่แล้วคันนี้
ฟิตเครื่องแล้วครับ
ใช่ครับ
ฟิตเครื่องมาใหม่แล้ว 150,000
ดำข้าวเกษตร <coughs> 320,000ราคานี้สุดท้ายแล้วครับ
320,000
ก่อนที่จะไปแต่งเต็ม ถ้าว่าหลังจากนี้ไปก็แต่งเต็มแล้วจะขายสัก550,000ทีนี้ จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย
320,000นะ
ย้ำนะครับว่าดำต่อใหม่ยังไม่เคยใช้งานนะครับ ต่อจากอู่สอสุนทรครับ ตอนนี้กลายเป็นอดีตไปแล้วครับ สอสุนทรเหลือแต่ชื่อแล้วครับตอนนี้ ครับผม
ครับ
ไปมีนะครับ ตัวนี้ เคน ทาโนโนะตัวนี้เป็นซุปเปอร์แซด3 ตัน3 ปอก2ชัก มาพร้อมกับฮีโน่ซุปเปอร์เซีย ซุปเปอร์เซียตัวนี้ก็ เป็นตัว FC 2W เป็นตัวซุปเปอร์เซียตัวแท้รถห้างนะครับตัวนี้
120หรือเปล่าครับ
120 WOCD
ครับ
ช่วงกระบะยาว5 เมตร เป็นกระบะเหล็ก ใครอยากได้เคนทักมานะครับ เห็นลูกค้าทักมาหลายเจ้าเลยเคนอ่ะ
เคน แยกด้วย
แยกเคน สวยนะ เคนเดิมๆเลย ท้องวีไหม ไม่วี ซุปเปอร์แซดทาโนโนะซุปเปอร์แซด3 ตัน ไม่มีเชื่อมครับตัวนี้ เฉพาะเคนก็แยกนะครับผมทักมา ขายเฉพาะเคนสัก 90,000นะ
90,000
เฉพาะเคน 90,000
ได้ปั๊มด้วยไหมครับ
ได้ครับพร้อมเรียบร้อยเลยครับ
ให้ปั๊มไปด้วย
สวยๆเลยตัวนี้เอาไปพร้อมใช้งานเลยได้ปั๊ม
90,000 บาท ทั้งคันละครับ
90,000บาท ฮะ
ทั้งคันเท่าไหร่
ทั้งคัน200,000ครับ
200,000
ครับเล่มทะเบียนพร้อม แล้วก็ถัดมา แชมป์
แชมป์
48 แรงแยกอะไร
แยกอะไร
ครับ โอ้โหยาง โหยางทำไมแล้วใจขนาดนี้ ยางใหม่เลยครับตัวนี้ โอ้
สี่เส้นเลย
โหโอตอนนี้ซะด้วย เบอร์นี้ เดี๋ยวนะ โอ้ตอนนี้ 12.4 28 อันนี้ก็จะอยู่แถวๆกับ M 5000 ได้
M 5000
M 5000 แต่ว่า M 5000 14.9 แต่ว่ามันใส่ขอบ28เหมือนกันแต่ว่า บางคนจะเอาไปใส่พวกเก่านอก
ยางขอบ28เนาะ
ใช่ครับขอบ28ขอบล้อหน้า
20
20 ก็ยูโรแชมป์ทั่วไป
73 20
แล้วก็ MU 49ขอบ20
ใบดันก็สวย
ใบดันสวย ยกคัน ขาย 50,000ครับ
50,000
คันนี้เครื่องไม่ติดมา แจ้งตามตรงเลยเอาเครื่องไม่ติดมา
อันนี้หรือเปล่าอันนี้หน้ามันเนาะ
เป็นรถ2เพลาขับเคลื่อน4ล้อหน้าอยู่ฝากระโปรงมี
มี
50,000 บาท ตัวนี้เป็น แชมป์484 48 แรง ครับ หรือว่าใครอยากได้อะไรที่ไหนทักมาแยกก็แยกขายก็ขายทั้งคัน50,000ครับเริ่มบิวรถเกี่ยวแล้วครับลูกค้าก็ ทยอยเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆ คันนี้จะเป็น DC 95 นะครับ เช็ควิวพร้อมใช้งาน คันนี้ราคาจะอยู่ที่ 359,000 บาท ครับเช็คช่วงล่างโรลเลอร์ ล้อนำสเตอร์ ปากคอตู้นะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดเก็บสีให้ใหม่ทั้งคัน แล้วก็เช็คระบบไฟ เช็คสายพานหน้า เช็คสายพาน ก็รอวิวครับ
อ๋อ
คันนี้ก็ DC 68คันนี้ เช็คพร้อมทำงาน ก็เอาไปคันนี้ 160,000 บาท
160,000 บาท
ครับคันนี้กำลังซ่อมปั๊มไฮดรอลิก ปั๊มจะเดิน
ปั๊มตัวเดิม
ครับ
DC 68
ครับ68ก็มีเหลืออยู่คันหนึ่งแล้วนอกนั้นก็ไป95มี70ครับสนใจยังไงก็โทรมาครับ
ฝั่งโน้นล่ะครับทำอะไรอยู่
ก็กำลังเอาเข้าบิว เก็บสีเหมือนกัน
95
ตัวนั้น95ครับ
นี่ครับ
ครับผมยังไงเดี๋ยวไปเจอกันสาขา3ครับ โอเคครับ
แมคโครโคมัสึ EX 30รอบที่แล้ว130,000ค่ะ รอบนี้เหลือ120,000
120,000
ค่ะ
ไมโครรถอีกแล้วครับ EX หรือว่า PC PC หรือเปล่า
อะไรนะ
โคมัสุมันต้อง PC ไม่ใช่เหรอ
PC
EX มันต้องฮิตาชิ
เหรอนี่แกเขียนมา
120,000 120,000ถ้วน
120,000ถ้วนค่ะ
โอเค 120,000